เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวคริปโตเคอเรนซีนิดนึงนะครับ หลังจากห่างหายไปหลายวันนะเพราะว่าผมเนี่ย เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะ คือเพิ่งออกเมื่อเช้านี้เลย ตอนนี้ก็คือ น่าจะพอโอเคละ ก็เลยรีบมาอัด อัปเดตเกี่ยวกับคริปโตให้แล้วกันนะ อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับ เพราะว่า สภาพร่างกายยังไม่ได้พร้อมมาก เพิ่งออกมาเมื่อตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี้เองนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูตัว Bitcoin กันเลยแล้วกันนะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างนะก็คือ Bitcoin ก็ต้องยอมรับว่ามันตบหลุดแล้วหลุดอีกนะครับ ก็คือจังหวะที่ผมคิดว่ามันไม่ควรหลุดอ่ะ มันก็หลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้บริเวณสัก 63,900 เนี่ย ปัจจุบันเนี่ย เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาด้วยซ้ำ นะครับ ก็ตบหลุดมาจนถึงแบบ 63,000 ฉะนั้นเนี่ย <coughs> ไอเดียของเราเนี่ยผม ไม่ได้คิดว่าจะเป็นคาดหวังในการเล่น wave 4 ขึ้น wave 5 ละนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพักได้ตัวนี้ผมยินยอมว่าแบบมันไม่ค่อยชัดเจนเนาะ แต่ไอเดียยังเป็นในลักษณะของการแบบว่ามองว่าเป็นการเด้งจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วลักษณะการดีดขึ้นทุกกรณี ตอนนี้เป็นการดีดเพื่อลงต่อ ฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีโอกาสดีดได้แบบเดิมไหมคำตอบคือได้ นะครับ แต่เป็นการดีดที่รุนแรงจนทำ new high เหมือนสมมติฐานก่อนหน้านี้ที่เคยคุยกันไว้ไหมคำตอบคือปัจจุบันไม่ได้ชัดเจนแบบนั้นแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไอเดียคิดว่าถ้าเกิดมันตบหลุด low อีก ซึ่งต้องบอกว่ามันถามว่ามี low ได้อีกไปเรื่อยๆไหมต้องบอกว่าได้ เพราะว่าการเคลื่อนที่แบบนี้เป็นรูปแบบของ standard เอ้ย non standard small x wave อะคือจะตบหลุด low ไปเรื่อยๆก็ได้อะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ก็คือมันอาจจะเล่นอย่างเงี้ยเป็นกรอบเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆดีดนะครับ เมื่อไหร่ก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยมัน ไม่ได้เป็น จังหวะที่สวยงามขนาดนั้นสำหรับทิศทางแบบนี้นะ แต่ว่าถามว่ามันจะดีดเลยได้ไหมได้ ถ้าเกิดใครรักชอบบิตคอยน์นะครับ ก็คิดว่า ถ้าเกิดคิดว่ามันจะดีดได้เลยอ่ะ ก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีโอกาสหลุด low ได้อีก แต่ถ้าเกิดหลุด ก็ถามว่ามันกลับตัวตลอดได้ไหมก็คือได้ ฉะนั้นเนี่ยวิธีการเล่นของตัว Bitcoin เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการ trading ในกรอบนะครับ ซึ่งเป็นแบบ channel trade แบบขาลงลักษณะประมาณอย่างเงี้ย น่าจะ มี กำไรที่ดีกว่า คือเทรดในกรอบไม่ได้หวังคำใหญ่ละนะครับ ฉะนั้นเนี่ย Bitcoin รูปร่างไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวไปดูเอาคอยนะครับว่าทิศทางเป็นยังไงได้บ้างเนาะ ตัวที่ผมอยากดูเลยก็คือ Ethereum ที่ยังดูมีทรงอยู่นะครับ Ethereum ไอ้คำว่ามีทรงอยู่เพราะอะไรครับ เพราะว่าการเคลื่อนที่ของเขาไม่ได้ตบหลุด low เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นการที่ให้แผนอยู่ใน Discord ตั้งแต่ผมออกโรงพยาบาลมาเมื่อบ่ายบ่ายสองบ่ายสามอ่ะนะครับ เนี่ย รอยเจาะน้ำเกลือยังอยู่นี้อยู่เลย โอเคนะครับก็คิดว่าอันนี้ยังเป็นการเคลื่อนที่ในลักษณะของการลง wave 4เพื่อขึ้น wave 5ได้เนื่องจากอะไรอะพี่เพราะว่าการเคลื่อนที่ลงของ wave 4ชุดนี้เนี่ยไม่ได้ลงจน sizing มันประหลาดไปจากเดิมไอ้ Bitcoin เนี่ย sizing ตรงนี้มันเริ่มประหลาดไปหมดละมันก็เลยแบบหน้าตาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่สำหรับการที่จะกลับตัวขึ้นเป็น wave 5ฉะนั้นเนี่ยด้วยองค์ประกอบทั้ง2ตัวไม่ว่า Bitcoin หรือว่า Ethereum เนี่ยรวมกันปั๊บเนี่ยนะครับก็เลยมองว่าเฮ้ยมีโอกาสที่ Ethereum จะดีดขึ้น wave 5แต่ Bitcoin จะเป็นการดีดขึ้นเพื่อลงต่อแต่การดีดขึ้นเพื่อลงต่อของ Bitcoin อาจจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับ Ethereum เพราะ Ethereum เป็นการดีดเพื่อขึ้น wave 5แล้วมี New High ยังคงเป้าหมายไว้ที่เดิมครับสำหรับ Ethereum นะคือ 4,242 นะครับบริเวณเส้นสีเขียวเนาะคำตอบเดียวก็คือว่าอย่าหลุดแล้วละกัน 3,355 หรือเส้นสีแดงปัจจุบันในราคาอยู่ประมาณสัก 3,500 เนาะดีดขึ้นไปได้ก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่ดีดอย่าหลุดก็แล้วกันนะครับสำหรับ Ethereum นะก็ถือว่ายังเป็น altcoin พี่ใหญ่ที่ยังน่าสนใจอยู่แต่ส่วน Bitcoin เนี่ยทรงดูเละเทะเลอะเทอะยังไงไม่รู้ว่าจะมีปัจจัยอะไรขับเคลื่อนตัว Ethereum ทำให้มันแกร่งกว่าตลาดหรือแกร่งกว่า benchmark อย่าง Bitcoin ก็ได้นะครับโอเคที่จะผ่านไปไม่ได้เลยคืออยากจะไปในมุมมองของตัวหุ้นมากขึ้นแล้วกันนะครับเห็นมีใครหลายๆคนขอกันมาเยอะพอสมควรสำหรับตัวหุ้นนะครับซึ่งเพราะว่าอาจจะเป็นตัวเซตเนี่ยมันอยู่ที่ valuation ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็คือว่า Set Index เนี่ยมันลงมาอยู่ใน valuation ที่ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้แพงนะคำว่าไม่ได้แพงเนี่ยไม่ได้แปลว่าถูกนะครับไม่ได้แพงก็คือไม่ได้แพงต้องขอแบบอธิบายแบบนี้แล้วกันว่ามีเพื่อนคนหนึ่งของผมเนาะซึ่งก็เป็นคนที่ให้ข้อมูลได้ดีมากๆเนาะก็คือให้ข้อมูลอันนี้ไว้แล้วกันนะเดี๋ยวสักครู่นะโอเคอืมฮึผมอยากทำให้มันเล็กลงนะ มันดูประหลาดประหลาดนะสำหรับกราฟอันนี้นึงนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ไอ้มุมมองนี้วันหลังแล้วกันเนาะพอดีว่าทำไมมันประหลาดประหลาด เอ้ยผมอัปเกรดแล้วหรือเปล่า โอเคครับงั้นผมขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยววันไหนมาคุยกันนะเพราะว่า เรื่อง Set Index เนี่ยเริ่มกลับมาน่าสนใจนะครับ เอาเป็นตัวที่เรา คุ้นเคยกันบ่อยๆแล้วกันนะครับอย่างเช่นตัว BNB เนาะBNB เนี่ยการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยก็ยังมองว่าอยู่ในลักษณะของ wave 4นะครับเป้าหมายยังอยู่ที่เดิมนะคือ downside ค่อนข้างมีฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยคริปโตเคอเรนซีเรียกว่าแบบ เบอร์1 Exchange เบอร์1 Altcoin แล้วก็เบอร์1 Crypto เนี่ยเริ่มทำตัวไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันขนาดนั้นอย่างเช่นเบอร์1 Crypto เนี่ยอย่างเช่น Bitcoin เนาะก็คือยังมองว่าเฮ้ยเริ่มมี downside แล้วก็ถ่ายลงนะแต่เบอร์1อย่าง Altcoin อย่าง Ethereum ที่เราคุยกันเนาะก็คืออาจยังจะมี upside เกิดขึ้นได้อ่ะทีนี้เบอร์1ในเรื่องของ Exchange บ้างคือตัวของ Binance Coin นะครับก็คือ เป็นเหรียญของ Exchange แล้วกันว่าประมาณนี้คือยังมองว่ามีโอกาสพักลงมาอยู่ที่จุดบริเวณ A เท่ากับ C หรือบริเวณ 495 แต่ถามว่าไม่จำเป็นต้องถึงไหมคำตอบว่าใช่นะไม่จำเป็นที่ต้องถึงเหตุผลเพราะว่าการเคลื่อนที่ของ wave B สีน้ำเงินเนี่ยมันเคลื่อนที่เกิน wave 3ไปที่เรียบร้อยแล้วหรือที่เขาเรียกว่าเป็น Strong B นะครับพอ Strong B เนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดอะไรครับ เกิด wave C failure เนี่ยเยอะมากๆและเป้าหมายของ C failure ส่วนใหญ่ที่เท่าไหร่ครับผมเจอบ่อยอยู่ที่ 61.8 นะและปัจจุบันเนี่ย เกือบที่จะถึง 61.8 แล้วแสดงว่า downside ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ถามว่าเยอะไหมคำตอบคือมันไม่ได้เยอะจะถึงเป้าแรกละนะครับและถ้าเกิดมันลงมาแถวๆสัก570จริงสำหรับ BNB นะแล้วมี rejection แท่งแดงๆตัวนี้จะเป็นตัวที่น่าสนใจ มากๆเลยเนื่องจากว่าเคลื่อนตัวในบริเวณ Strong B C fail นะครับหรือว่าที่จะเป็นน่าจะเป็น running flat เมื่อถ้าผมขอวัดอีกทีนึง เนี่ยเกิน 138.2 นะครับจะเคลื่อนที่แบบ running flat นะครับคือ running flat นี่คือจะเป็นการเก็บของที่แรงที่สุดละ ในบรรดา simple correction simple correction คือการพักตัวแบบไม่ซับซ้อน ก็คือจะเป็นพักตัวแบบง่ายๆเห็นง่ายๆอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าพักตัวแบบไม่ซับซ้อนก็คือว่าเห็นชัดเจนรู้เลยว่ามี3คลื่นนะเป็น A B C อะไรแบบเนี้ยซึ่งไอ้ running flat เนี่ยรุนแรงที่สุดละนะครับเอาเป็นว่าเรามาลุ้นกันแล้วกันว่า570เนี่ยจะมีแท่งกลับตัวรุนแรงสักรอบหนึ่งได้ไหมสำหรับ BNB นะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับนั่นก็คือตัวเป็น altcoin หน่อยแล้วกันเนาะก็คือตัวของ อ่ะ ไม่ได้คุยกันนานนะ ADA นะครับ ADA นะครับ ADA นะ ADA เนี่ยการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยยังมองว่าเป็นการบริเวณพักตัวใน wave 2นะซึ่ง wave 2เนี่ยเป็น wave 2สีเขียวเดี๋ยวผมเอาเส้นสีเขียวออกนิดหน่อยเดี๋ยวมันจะงงไม่ใหญ่นะครับคือต้องบอกแบบนี้ครับว่า ADA เนี่ย ผมมองว่าอยู่ในการพักตัวนั่นแหละนะครับซึ่งพักตัวเนี่ยอาจจะยังไม่จบด้วยคำตอบคำถามคือว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นในลักษณะว่า A จบตรงนี้แล้วพร้อมจะดีดขึ้น B เลยหรือว่า A จบตรงนี้แล้วปัจจุบันเนี่ยตรงเนี้ยคือส่วนใดส่วนหนึ่งของ B ซึ่งมันไม่ชัดเจนมากๆเลยนะครับซึ่งตัวผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างนี้หรือจะเป็น A มาจบตรงนี้ direction มีเหมือนกันครับคืออย่างน้อยตรงนี้ควรจะดีดขึ้น1รอบนะครับถ้าจะเป็นชุดใหญ่ก็แล้วแต่เลย นะครับแต่ถ้าเกิด A จบตรงนี้เป้าหมายของ B น่าจะอยู่ที่บริเวณเส้นสีเขียวหรือ 0.51 ฉะนั้นเรามองตรง 0.51 ไว้ก่อนแล้วกันเพื่อเป็นเป้าหมายว่าเฮ้ยมันไม่ได้ไกลเกินไปเนาะแต่อย่างไรก็ดีนะถ้าเกิดมันตบหลุดอีกผมว่าไม่สวยแล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยมันตบหลุดตรง 0.39 แค่นี้มันก็แย่มากพอแล้วนะครับสำหรับชาวที่รัก ADA นะฉะนั้นอย่างไรก็ดีถ้าเกิดตอนนี้คริปโตมันเล่นยาก ออกมาดูนิดนึงแล้วก็พยายาม trading โดยการควบคุมความเสี่ยงหรือ sizing เนี่ยให้มันเหมาะสมด้วยแล้วกันเพราะว่าทิศทางมันยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นสำหรับวันนี้ก็อัปเดตไว้ประมาณนี้แล้วกันนะพอดีว่า สภาพร่างกายไม่ได้พร้อมขนาดนั้นด้วยเดี๋ยวจะพยายามอัพเป็นคอนเทนต์ขึ้นไปให้ได้เรื่อยๆเนาะก็ ขออภัยด้วยพอดีหายไปหลายวันเหมือนกันเนาะพอดีเข้าโรงพยาบาลไป3วันเดี๋ยวยังไงเจอกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ